สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมงานตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีนะครับ มาร่วมในพิธี สมโภช พระบรม ราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ มณฑลทหารบกที่ 46 ค่ายอิงคยุทธบริหาร อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีดูบรรยากาศไปพร้อมๆกันครับ
ครับแล้วก็บายสีต่างๆนะครับ เป็นเครื่องประกอบเครื่องบวงสรวงนะครับในวันนี้นะครับ วันนี้นะครับบรรยากาศนะครับก็ถือว่า เต็มใจนะครับในการประกอบพิธีบวงสรวง พระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ในวันนี้นะครับ ครับเมื่อท่านประธานในพิธีพร้อมด้วยคณะผู้บังคับบัญชานะครับที่มาร่วมในพิธีในวันนี้นะครับได้ร่วมกันปักธูปหางที่โต๊ะเครื่องบวงสรวงนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญกลับ นั่งอย่างที่รับรองตามปกตินะครับก็จะเป็นการให้ทางด้านของบัณฑิตพราหมณ์นะครับได้ประกอบพิธีการบวงสรวงนะครับเพื่อเป็นการได้อัญเชิญ ดวงพระวิญญาณของพระองค์ท่านนะครับได้มารับรู้นะครับตลอดจนถึงได้ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในค่ายแห่งนี้ตลอดจนถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับได้มาแซ่ซ้องสาธุการ ในการประกอบพิธีบวงสรวง ในการประกอบพิธีถวายราชสักการะและพิธีประดิษฐานพระบรมรูป ในวันนี้ด้วยครับ
นี้ ท่านประธานในพิธี คือท่านพลโทศานติ ศกุลตนาค
ทัสสะ พุทธบูชามหา เตชะวันโต ธัมมบูชามหา ปัญญวันโน สังฆบูชามหา ภูควาโห ตินามามิ ธัมมทายาทัง สังฆังโส ทิ การกัง โสธิการวัตถุนัง นามา นับว่าวันนี้ถือว่าเป็นวันอันเป็นมงคลยิ่ง ของ มณฑลทหารบกที่ 46 นะฮะ ถือว่าได้ทำสิ่งอันเป็น เบิกพระพร ชัย แม่พระธรณีเจ้าข้าเอ่ยอยู่แล้วหรือยังอยู่แล้วเจ้าข้า เมื่อแม่อยู่แล้ววันนี้ฤกษ์งามยามดี ได้บวงสรวงสมโภชพระบรมราชานุสาวรีย์แห่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ขออัญเชิญแม่พระธรณีมารับโภชนาหารทั้งหลายเหล่านี้พร้อมทั้งเปิดธรณีให้ปวงเทพเทวาเสด็จมาเป็นประธานในพิธีให้พิธีกรรมนี้บังเกิดความขลังความศักดิ์สิทธิ์จงทุกประการเทอญ ลำดับต่อจากนี้ พราหมณ์จะได้กล่าว คาถา อัญเชิญองค์พระวิษณุกรรมมาประสิทธิ์ประสาทลงราชพิธีเพื่อที่จะเป็นที่ประทับรับรอง
นี้ บัณฑิตพราหมณ์นั้นได้ประกอบพิธีการบวงสรวงนะครับ ก็ได้ กล่าวองค์การนะครับตลอดถึงได้อัญเชิญ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของดวงพระวิญญาณตลอดจนถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกนะครับ เทพพยดานะครับในแต่ละชั้นแต่ละชั้นนะครับได้มาแซ่ซ้องสาธุการได้มารับทราบได้มารับรู้และได้มาปกปักรักษา พระบรมรูปนะครับสถานที่แห่งนี้นะครับให้เป็น ที่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ตลอดถึงมีการยึดเหนี่ยวจิตใจของกำลังพลและก็ครอบครัวและพี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับในวันนี้ครับ
วีสรัสวตีวาเทวีวาทีวดี อีนามวิตรยวตุอเนกายนมหาสรัสวัตเยนมหาสีกุรุโยนมหา หริโอมโอมภูภวสวหาตัสสวิตุนวเรนยัม ภาโกเดวัจยดิมหิ โยโยนะหัตระโชดยาเต ยมมังทางสุตเมวิตุวัฒนัมวาริกมิวาบันดานา
ถวายความเคารพพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ตรงหน้าวันนั้น ยกอกอึบ มือลง ถอดหมวก
ครับต่อไปนะครับท่านประธานในพิธีนั้นก็ จะได้ วางพวงมาลัยก่อนนะครับที่พานที่โต๊ะซัดที่เบื้องหน้าพระบรมรูปตามลำดับครับ3 ครั้งด้วยกันครับ ครับท่านประธานนะครับได้ถวายบังคมเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะมายืนประจำจุดที่เบื้องหน้าพระบรมรูปครับ
สวมหมวก ถวายความเคารพพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวตรงหน้าประเทศ ยกอกอึบ มือลง
ครับต่อไปนะครับจะ
พัก
ครับ วันนี้พร้อม ครับเดี๋ยวขอโดยทั่วหน้ากันนะครับขอให้ท่านประธานในพิธีได้นำโชคลาภมาให้ทุกท่านในวันนี้ครับ ครับด้วยบารมีของพระองค์ท่านและก็บารมีของท่านประธานและนะครับผู้บัญชานะครับวันนี้นะครับก็แขกผู้มีเกียรตินะครับ วันนี้ทางด้านของท่านพลตรีขจรศักดิ์อินทร์นะครับ ผู้บัญชาการมณฑลที่ 46 ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีนะครับ ก็ขอกราบขอบคุณในส่วนของท่านประธานในพิธีบัญชาและก็พี่น้องกำลังพลทุกๆท่านในวันนี้ครับก็ทางมณฑลที่ 46 นะครับนำโดยท่านพลตรีขจรศักดิ์อินทร์นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับในส่วนของท่านประธานในพิธีนะครับ ท่านพลโทสันติศกุลตนาคท่านแม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ตลอดจนถึง ผู้บังคับบัญชาและแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านทุกๆฝ่ายทุกส่วนนะครับ ตอนนี้ท่านประธานในพิธีนั้นก็กำลังเดินทาง นะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ แล้วก็ให้ทุกท่านนั้นสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยนะครับสัพพเคราะห์เสนียดเจริญต่างก็ขอให้หายไปนะครับ ให้มีสิ่งที่ดีเข้ามานะครับโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ให้หายไปให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครับ ครับ ตอนนี้ ผลหมากรากไม้ท่านเอาได้นะครับ แต่ว่า ของคาวเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะครับ ของคาวนะครับ